อ่าสวัสดีครับพบกับผมไคเปอร์ครั้งครั้ง อีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ เอ่อวันนี้ how to อะไรวันนี้ผมขอเป็นเปลี่ยนจาก how to เป็นอะไรดีไหมครับ how to ภาค present อ่า present วันนี้ผมขอนำเสนอแมปสุดอลังการแล้วก็ยากหรือเปล่าผมก็ถามว่าอลังการไหมก็ไม่อลังการนะแต่ก็อลังการอยู่เออก็คือในส่วนหนึ่งนั่นแหละก็คือเป็นแมปเกี่ยวกับการใช้เครื่องร่อนหรือ Elytra ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า อ่ะแน่นอนถ้าบอกงี้แปลว่าต้องเป็น Minecraft หนึ่งจุดเก้า ขึ้นไปนะครับสำหรับแมปนี้ซึ่งวันนี้ผมจะขอมานำเสนอสามแมปซึ่งเป็นแมปที่เรียกว่า Elytra Flight Challenge นี่เห็นไหมด้านป้ายด้าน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 ขวามือผม อันนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามอ่าตอนนี้เขาออกมาสามเวอร์ชันก็เดี๋ยวผมจะพาให้ดูคล้ายๆใครทัวร์เลยเนาะโอเคมาผมพาทัวร์เลยดีกว่าพาคล้ายๆใครทัวร์เวอร์ชัน Minecraft อ่าก่อนอื่นก็เปิดมาปุ๊บก็จะมี Elytra ให้มาแน่นอนโอเคไปก็แมปนี้นะครับก็เป็นแมป Elytra แน่นอนโอเคก็คือจะเป็นแมปที่แอะโอ้โหมาถึงก็ชนชนให้ดูเลยคือเป็นแมปที่ยังไงดีล่ะคือให้เราล่อนผ่านในจุดที่เขากำหนดก็คือไอ้วงกลมเนี่ยเห็นไหมไอ้จุดเรืองแสงเนี่ยไปหลายหลายอันอยู่ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่อันแต่ก็ challenge พอสมควรแหละคุณผู้ชมไม่งั้นจะชื่อว่า Flight Challenge ได้ไหมใช่ไหมเนี่ยมันก็ลักษณะ map ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับผมก็คือเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล่อนลงไปอย่างเงี้ยก็สนุกนะเป็นมินิเกมนะว่าเป็นมินิเกมถ้าสมมติใครมีพวกเขาเรียกว่าไงนะใครมีพวกเซิร์ฟเวอร์หรือแบบใครเปิด Minecraft Realms อะไรเงี้ยก็เอาไปเล่นในการแบบแก้เบื่ออะไรอย่างงี้ได้โอเคนะก็ใสๆครับผมเป็น map ใสๆที่ทำให้หัวร้อนได้ก็เอาสนุกขำๆแบบไม่มีอะไรทำแบบเล่น Minecraft Survival ก็เบื่อแล้วแล้วแบบ Minecraft แบบพวกมินิเกมพวกกระโดดมันก็เยอะแล้วใช่ไหม Minecraft มินิเกมอะไรอีกอะ Puzzle อย่างเงี้ยมันก็เยอะแล้วที่แบบวางของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออลองมาดู Minecraft แบบเวอร์ชันที่แบบ หนึ่งจุดเก้า มันก็มีทำมามาให้อย่างเงี้ย Elytra เงี้ยเราก็มีเห็นไหมมันก็จะมีมินิเกมแบบใหม่ขึ้นมาก็คือเครื่องร่อนเออมันก็ทำให้มีแบบรูปแบบมินิเกมใหม่ก็เห็นไหมช่วงนี้ก็มีพวกเบสวงเบสวอลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะมีเจ้านี่แหละมาเสริมอะไรอย่างงี้โอเคก็หอมปากหอมคอนะสำหรับ challenge หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู challenge สองโอเคไปเลี้ยวแวบโอเค challenge สองก็ reset time อ้าวมี reset time อย่างนี้แปลว่า Elytra สองมีโอ้มีการกำหนดเวลา กำหนดเวลาด้วยโอ้ ว่าแบบ เออ ใน โอ้โฮ Elytra สอง นี่ก็คือแบบตัว ก็อันที่สองเนี่ยก็จะยากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง คือแค่อันแรกแบบ สุดยอด สุโก้ยแล้วใช่ไหม โอ้โฮ อันที่สองนี่สุโก้ย สุโก้ย สุโก้ยอิคึเลยจริงๆ โอ้โฮ เนี่ยก็เป็นประมาณอย่างเงี้ย โอ้โฮ เป็น Elytra ผสม เอ่อ อะไรนะ Gravity เหรอ หรือเขาเรียกว่า map อะไรนะ แนวอย่างเงี้ย Dropper เปล่า Dropper ใช่ไหม ที่แบบมีการร่อนลงแบบ อื้อฮือ อะไรอย่างงี้ เออ โอ้โฮ ก็สำหรับผม ผมว่ามันก็นะ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว มันก็มีให้ ก็เอามาเป็นแบบมินิเกมสนุก ๆ อย่างงี้ มันก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าใน Minecraft หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเขาก็ เขาเรียกว่าไงนะ มีการ เอ่อ เปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าไง คือแบบมีการเปลี่ยนแปลงเกือบครั้งยิ่งใหญ่นะ คือไม่เชิงครั้งใหญ่อะ โอ้โฮ โอเค ก็พูดถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหม มันมีการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่า โหดอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ เป็นอัปเดตแบบ เขาเรียกว่าอะไร Combat Update ใช่ไหม โอ้โฮ ตายตั้งแต่ Really? นี่คือดูถูกกันขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ คือเหมือนอารมณ์แบบ ใช่เหรอ แบบตกอันแรกจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แบบเอาจริงดิ แบบ เออ เออ ยาก ยาก ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ๊ย ก็นั่นแหละครับ โอ้ ก็สนุกครับผม ก็เป็น map ใช้คลายเครียดได้เนาะ ก็เนี่ยผมก็มีลิงก์ map ให้ใต้ description สาม อันเลย หนึ่ง สอง สาม ภาค หนึ่ง สอง สาม เอาไปเล่นกันได้สนุกๆ ก็โอเค ช่างมันเถอะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามชม ก็เอาไปเล่นดูได้นะ ก็สนุกหรือไม่สนุกยังไงก็บอกกันได้ คอมเมนต์กันได้ใต้ด้านล่างวิดีโอนี้ ก็ถ้าชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าคุณดาวน์โหลดก็ลองกดไลค์มาให้ดูนะว่าสนุกหรือเปล่า โอเค ผมไคเปอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับกับ เอ่อ Minecraft How to Present ไททัวร์ <laughs> เอาให้หมด โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย